สำหรับชาวราศีธนู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่พลังชีวิตของคุณ พาให้คุณมองไกลขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ก็เชิญชวนให้คุณยืนอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ คุณเป็นคนที่รักอิสระ รักการเรียนรู้ และมองหาความหมายของชีวิตอยู่เสมอ แต่ปีนี้คุณจะเริ่มเข้าใจว่า การเดินทางที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การไปให้ไกลที่สุด แต่คือการรู้ว่าเรากำลังเดินไปเพื่ออะไร นี่คือปีของการจัดทิศทางชีวิตให้สอดคล้องกับคุณค่าภายใน มากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว การงาน ในด้านการงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่คุณเริ่มเห็นภาพระยะยาวของตัวเองชัดขึ้น คุณอาจรู้สึกว่า งานบางอย่างที่เคยทำไม่ตอบโจทย์หัวใจอีกต่อไป และเริ่มมองหาสิ่งที่มีความหมาย และเติบโตไปได้ในระยะยาว การงานจะดีขึ้น เมื่อคุณตั้งเป้าหมายที่ชัด และไม่กระจายพลังไปหลายทางเหมือนที่ผ่านมา ปีนี้เหมาะกับการวางแผน พัฒนาความรู้ หรือสร้างเส้นทางใหม่ ที่สอดคล้องกับตัวตนจริงของคุณ การเงิน การเงินของชาวราศีธนูในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เมื่อคุณวางแผนอย่างมีทิศทาง รายได้มีแนวโน้มมาจากความรู้ ประสบการณ์ หรือสิ่งที่คุณถ่ายทอดให้ผู้อื่น สิ่งที่ควรระวังคือ การใช้เงินตามความอยาก หรือความตื่นเต้นชั่วคราว หากคุณใช้เงินเพื่อสนับสนุนเป้าหมายระยะยาว การเงินจะมั่นคง และทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น ความรัก ในเรื่องความรัก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่คุณต้องการความสัมพันธ์ที่เข้าใจกันในระดับความคิด และทิศทางชีวิต คนโสด มีโอกาสเจอคนที่เปิดมุมมองใหม่ให้คุณ และคุยกันได้ลึกโดยไม่รู้สึกอึดอัด คนมีคู่ ความรักจะเติบโต เมื่อคุณและคู่มองไปในทิศทางเดียวกัน และให้พื้นที่ซึ่งกันและกันอย่างเคารพ คุณจะเรียนรู้ว่า อิสระที่แท้จริง คือการได้เป็นตัวเองในความสัมพันธ์ที่เข้าใจ ซีมใจฟูของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่ทำให้ใจคุณฟูที่สุดในปีนี้ คือการได้เห็นเส้นทางของตัวเองชัดขึ้น โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร คุณจะเริ่มมั่นใจว่า เส้นทางของคุณอาจไม่เหมือนใคร แต่เป็นเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ Key Message ประจำปี มองไกลได้ แต่เดินอย่างมีสติ แล้วเส้นทางจะพาคุณไปไกลกว่าที่คิด
จากตรงนี้ หากคุณอยากเข้าใจพลังงานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในแบบที่ลึกขึ้น และเฉพาะกับตัวคุณมากขึ้น กดติดตามช่อง Oracle Club ไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการแยกอ่านพลังงานตามวันเกิด ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เพื่อให้คุณใช้ปีนี้ได้อย่างสอดคล้องกับหัวใจของคุณที่สุด